สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมปี 2566 นะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าและโดยรวมในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีกรกฎดวงดีขึ้นนะคะท่านจะมีข่าวดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีโชคมีลาภหากไม่ใช่เรื่องของการงานก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือว่าบางท่านมาทีเดียวทั้งสองเรื่องแต่คนละเวลานั่นเองนะคะและช่วงนี้มีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นมารับฟังกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะก็ขอเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกในช่วงนี้นะคะท่านจะมีการเดินทางบ่อยมากขึ้นจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะและท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตามีการติดต่อประสานงานกับคนอื่นๆเพิ่มมากขึ้นนะคะที่สำคัญค่ะคนจะให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้นเป็นช่วงที่ท่านดวงเปิดโชคลาภมาจากหลายทิศทางหากท่านตั้งใจที่จะทำเรื่องที่สำคัญมากๆให้เร่งลงมือทำนะคะและทำให้เต็มที่เพราะจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนั่นเองค่ะอยากจะทำอะไรให้รีบทำนะคะเน้นย้ำอย่ามัวแต่รอจังหวะและเวลาอีกต่อไปช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่เหมาะเวลาที่ดีของท่านค่ะและจากนี้ไปงานของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นที่สำคัญจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ว่าจะเป็นการค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะคะเตรียมตัวรับมือกับงานที่จะเข้ามาได้เลยค่ะเป็นช่วงที่ท่านนั้นยิ่งทำยิ่งได้งานเยอะงานยุ่งจะได้มากได้น้อยท่านจะต้องได้แน่นอนจะไม่มีคำว่าเหนื่อยฟรีแต่ว่าโดยรวมนะคะหากท่านติดขัดมีปัญหาท่านนึกถึงใครในช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือออกไปได้เลยนะคะเพราะท่านจะทำสำเร็จที่สำคัญช่วงระยะเวลานี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ดีมากๆและช่วงนี้อาจจะท้อแท้อยู่บ้างในบางวันนะคะอาจจะมีการห่อเหี่ยวหมดแรงบ้างในบางวันเพราะว่าเป็นช่วงที่งานของท่านเข้ามาเยอะยุ่งงานหนักแทบไม่มีเวลาพักผ่อนและมักจะเป็นงานยากงานที่ต้องใช้ความอดทนสูงต้องใช้ระยะเวลาในการทำใจร้อนไม่ได้ ปัญหา ก็เข้ามาแทบจะรายวันกันเลยทีเดียวทำงานไปวางแผนใช้ความคิดไปแก้ไขกับปัญหาไปฉะนั้นหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างแล้วท่านจะดีขึ้นอาการท้อแท้จะหายไปพลังบวกจะกลับมานะคะท่านชอบทำอะไรบ้างชอบทานอะไรบ้างให้ปลีกเวลาเล็กๆน้อยๆอยู่กับสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่ชอบหากมีบุตรหลานหรือน้องหมาน้องแมวภายในบ้านให้เล่นกับเขาคือพูดง่ายๆมีสัตว์เลี้ยงภายในบ้านนั่นแหละค่ะให้เล่นกับเขากอดเขาท่านจะรู้สึกดีขึ้นทันตาเห็นเลยทีเดียวสมองปลอดโปร่งคิดอะไรได้ไวขึ้นเรียกได้ว่าไอเดียและไหวพริบมาเต็มเลยทีนี้ที่สำคัญนะคะในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีกรกฎท่านสามารถเชื่อความรู้สึกของท่านได้เลยนะคะสมมุติหากท่านจะเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งหากความรู้สึกว่าไปแล้วดีไปแล้วได้ไปค่ะ ให้ท่านเดินทางแต่หากท่านรู้สึกว่าไม่อยากไปไม่ให้ไปหรือมันขัดในจิตใจของตัวท่านเองอย่าไปอย่าฝืนให้ท่านหยุดที่จะเดินทางทันทีต่อให้เรื่องนั้นจะรีบร้อนแค่ไหนหยุดเอาไว้ก่อนแล้วค่อยๆตั้งสติห้ามเดินทางเด็ดขาดนะคะช่วงนี้ท่านมองขาดความรู้สึกแม่นนั่นเองค่ะโดยเฉพาะท่านใดที่ชอบทำบุญสร้างกุศลท่านใดที่เป็นคนที่กตัญญูคิดดีทำดีนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองท่านมาต่อที่การงานอีกนิดนึงค่ะช่วงนี้งานของท่านค่อนข้างหนักและเหนื่อยพอสมควรท่านจะต้องแบกรับภาระที่สำคัญสำคัญแต่สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จนะคะมีเรื่องที่จะเตือนท่านช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังคนผิดนัดเลื่อนนัดคนจะทำให้งานของท่านติดขัดล่าช้ามีปัญหาหรือว่าทำให้งานของท่านเสียหายมีคนนินทาลับหลังพูดจาสบประมาทยั่วยุอารมณ์คนมักจะทำให้ท่านรู้สึกว่าหงุดหงิดโมโหและอึดอัดลำบากใจยังไงก็ขอให้ท่านระมัดระวังคนให้มากๆอย่าได้ประมาทคนโดยเด็ดขาดเรื่องงานต่อให้ยากแค่ไหนสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จแน่นอนและขอให้ท่านมีสติมีสมาธิในการทำงานให้มากๆใจเย็นๆอย่าใจร้อนวู่วามให้ระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาดท่านพูดอีกอย่างเขาจะทำอีกอย่างท่าน สั่งอีกอย่าง เขาจะแปลเป็นอีกอย่างคือพูดง่ายๆท่านพูดอีกอย่างเขาจะแปลเป็นอีกอย่างทำอีกอย่างนั่นเองค่ะท่านใดที่ทำมาค้าขายพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ท่านขายได้แต่ให้พยายามจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆ หากขายของหรือว่าขายสินค้าผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ก็ไลฟ์สดบ่อยๆพบปะกับลูกค้าบ่อยๆแล้วยอดขายจะเพิ่มขึ้นนะคะมาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้การเงินของท่านเป็นเงินหมุนได้มาจ่ายไปเพราะภาระค่าใช้จ่ายของท่านค่อนข้างสูง การเงินรั่วไหลพอสมควรค่ะมีเงินเข้ามือมาก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นต้องใช้จ่ายออกไปรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านค่อนข้างจุกจิกพอสมควรและจะมีรายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้าเข้ามาด้วยนะคะเช่นมีอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านแตกหักชำรุดพังเสียหายต้องซื้อของชิ้นใหม่มาทดแทนหลอดไฟขาดหม้อหุงข้าวพังหรือว่าก๊อกน้ำเสียหรือบางครั้งของใช้ส่วนตัวหายหรือพังนะคะจะมีการ ซื้อใหม่มาทดแทนจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับสุขภาพเข้ามาหากไม่ใช่รักษาสุขภาพก็อาจจะเป็นการซื้อวิตามินอาหารเสริมบำรุงดูแลสุขภาพบ้านไหนนะคะที่มีบุตรหลานและสัตว์เลี้ยงภายในบ้านช่วงนี้รายจ่ายที่เกี่ยวกับตัวเขาจะเพิ่มสูงขึ้นยังไงก็ขอให้ท่านเตรียมความพร้อมในด้านของการเงินให้ดีๆนะคะวางแผนการใช้เงินได้ก็จะเป็นการดีที่สุดสำหรับตัวท่านหรือลองมองหาช่องทางการหาเงินสำรองมาใช้จ่ายบ้างก็จะดี ท่านใด ช่วงระยะเวลานี้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครได้บ้างให้ลองสมมุติเอาไว้บ้างหรือขอหยิบขอยืมเงินจากใครได้บ้างก็ลองมองดูนะคะเพราะช่วงนี้รายจ่ายของท่านเข้ามาไม่ขาดบางท่านหมดเงินไปกับงานเช่นนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอดบางท่านก็จะมีการซื้อสินค้าเข้าร้านสต็อกสินค้าหากท่านสต็อกสินค้าสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะพยายามสต็อกสินค้าที่ขายได้ไวๆลูกค้านิยมชมชอบทุนจะได้ไม่จมนั่นเองค่ะช่วงนี้ท่านใดที่ค้าขายท่านจะหมุนเงินหนักมากนะคะแต่ไม่ขาดทุนอย่างแน่นอนค่ะอย่าได้วิตกกังวลใจไปเลยแต่ว่าท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยขายไปวางแผนการขายไปนั่นเองนะคะ และช่วงนี้นะคะชาวราศีกรกฎห้ามให้ใครหยิบยืมเงินโดยเด็ดขาดห้ามเซ็นค้ำประกันให้ใครโดยเด็ดขาดอย่าลงทุนในสิ่งที่ท่านไม่ถนัดและไม่มีความรู้โดยเฉพาะการลงทุนนั้นๆมีใครบางคนมาชักชวนท่านเขาจะพูดจาหว่านล้อมยังไงก็ห้ามลงทุนโดยเด็ดขาดช่วงนี้ต้องฟังหูไว้หูอย่าเชื่อใครง่ายๆจะสั่งซื้อสินค้าผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ก็ต้องดูให้ดีๆอย่าเห็นแก่ของถูกมากจนเกินไปเพราะช่วงนี้ท่านมีดวงโดนหลอกโดนโกงให้ใช้วิจารณญาณในการฟังและดูและก่อนที่ท่านจะกดเงินออกไปให้กับคนอื่นระวังให้มากๆนะคะข้อนี้ชัดเจนมากๆอย่าโลภมากอย่าเชื่อใครง่ายๆอย่ารีบร้อนสำหรับการโอนเงินหากท่านฟังแล้วเครียดสำหรับเรื่องเงินเงินทองทองก็อย่าเพิ่งเครียดและอย่าเพิ่งวิตกกังวลใจไปค่ะถึงแม้ว่าการเงินของท่านรายจ่ายจะเข้ามาเยอะแต่ว่าท่านจะหมุนเงินได้ผ่อนชำระหนี้สินต่างๆได้มีกินมีใช้ไม่แต่ว่าไม่เหลือเก็บออมช่วงนี้ท่านจะจัดการกับหนี้สินต่างๆได้ดีค่ะและช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าได้มาไม่มากนะคะมีโชคจากการเจรจาต่อรองหรือว่าติดต่อเจรจาเรื่องที่สำคัญสำคัญรวมไปถึง เรื่องของการเงินด้วย เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะคะ อยากไปไหนท่านจะได้ไปค่ะ ในช่วงนี้มาที่ความรักของท่านกันบ้างนะคะ คนโสดค่ะช่วงนี้ไม่เหมาะที่จะมีความรักอยู่แบบโสดๆไปก่อนนะคะ หรือหากท่านอยากจะพูดคุยกับใคร เผอิญว่าเจอคนถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วย พูดคุยได้แต่ว่าอย่าเพิ่งจริงจัง และอย่าเพิ่งไว้เนื้อเชื่อใจเขามากจนเกินไป เพราะคนที่เข้ามาใหม่มักจะหวังผลประโยชน์จากตัวท่าน หรือมักจะมาเพื่อ หวังบางสิ่งบางอย่างจากตัวท่านนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่มีคู่และมีคนคุยอยู่แล้วค่ะ ส่วนท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้ท่านและคู่ครองพูดคุยกันน้อยลง อยู่บ้านเดียวกันก็เหมือนอยู่คนละบ้าน เพราะว่าต่างคนต่างก็งานยุ่งหรือเวลาไม่ตรงกัน เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านทั้งคู่ยุ่งทั้งงานและเรื่องส่วนตัว แต่ก็ดีนะคะ อยู่แบบห่างๆกันแบบนี้ดีแล้วในช่วงนี้ เพราะอยู่ใกล้กันทีไรมักจะมีเรื่องให้มีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆแทบจะทุกครั้ง ยังไงก็อย่าใจร้อน ให้เห็นอกเห็นใจกันให้มากๆนะคะ แต่ว่าโดยรวมยังรักใคร่กันดีและช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบาย ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ ระมัดระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ ระวังความดันกำเริบ ระวังภูมิแพ้กำเริบ ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ อย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียว จะทำอะไรก็อย่ารีบอย่าร้อน อย่าเร่ง เพราะช่วงนี้ท่านมีดวงจะเกิดอุบัติเหตุ เจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ จะเดินเหินก็ระมัดระวังจะลื่นสะดุดหกล้ม ข้าขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านชีวิตราบรื่น อย่าได้มีอุปสรรคในการทำงานและการใช้ชีวิตนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ